เลี้ยงผึ้งแบบเท่ๆเลี้ยงผึ้งแบบง่ายๆเป็นยังไงนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยนะครับกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้พามาเยี่ยมสวนของเกษตรกรนะครับที่เขาเคยเข้าร่วมโครงการเลี้ยงผึ้งโพรงป่ากับเรานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วไปติดตามรับชมด้วยกันครับ พื้นที่นี้อยู่อำเภอนาน้อยครับ อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้งโพรงป่ากับเราตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ นี่แหละครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ย location ของเขานะครับเหมาะมากนะครับเป็นป่าแล้วก็ มี มีลำห้วยนะครับแต่ห้วยนี้ไม่มีน้ำ ห้วยนี้ไม่มีน้ำนะครับเป็นร่องแล้งหรือห้วยแล้งนั่นเองนะครับแต่ว่าในพื้นที่สวนของเขาเนี่ยมี มีแหล่งน้ำอยู่นะครับมี น้ำห้วยน้ำน้ำเขาเรียกว่าไม่ใช่น้ำห้วยน้ำน้ำบ่อน้ำสระนี่แหละฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่เขาตั้งไว้ตรงไหนโซนใดบ้างนะครับ นะ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งกล่องหนึ่งลังนะครับ ผมไม่ได้โทรหาเจ้าของเขานะครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะพี่เขาก็ตั้งไว้แบบนี้แหละฮะ ตั้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากล่องนี้เข้าหรือเปล่านะฮะ นี่ลักษณะนะครับ ก็จะตั้งทิ้งไว้แบบนี้ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ป่าโล่งๆนะครับ กล่องนี้เข้าแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่เข้าแล้ว นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ตั้งล่อไว้แบบนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่กล่องที่หนึ่งนะครับ ก็ทำแบบง่ายๆครับ มีกระเบื้องนะครับกระเบื้องมุงไว้ แบบนี้พื้นที่เขาก็ โอเคนะครับ มาแบบไม่ได้ บอกเจ้าของเขาไว้นะฮะกล่องที่หนึ่งไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อนะครับดูข้างในกันต่อ พี่เขาก็จะ เลี้ยงล่อไว้แบบนี้นะครับพี่เขาไม่ได้ไปล่อจากป่านะฮะ เขาตั้งทิ้งไว้ในสวนนี่แหละนะฮะ นี่ เนี่ย เขามีสระน้ำอยู่นะครับ นี่ตั้งไว้แบบนี้เลยเรียงรายไว้แบบนี้เลยนะครับ โอ้ นี่กล่องที่สองเห็นไหมฮะ โอ้โหเข้าเยอะเลยนะฮะ นี่กล่องที่สอง นี่ นี่กล่องที่สอง นะฮะ โอ้ ผึ้งขยันดีครับ กล่องที่สองนะครับ ไปโอ้โหกล่องที่สามติดติดกันเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยกล่องที่สาม ฮะ กล่องที่สามทำแบบง่ายๆนะครับ เสาก็เป็นเสาไม้แล้วก็หา ผ้าชุบน้ำมันมาพันไว้แบบนี้นะครับ กล่องที่สามกล่องนี้ยังไม่เข้า ยังไม่เข้า เนี่ยกล่องที่สามกล่องที่สี่เห็นไหมฮะ โอ้เอาแบบง่ายๆเลยตั้งทิ้งไว้นะครับ กล่องที่สี่ นะฮะ กล่องที่สี่ เนี่ยวัสดุก็ตามมีนะครับมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้น กล่องที่สี่ นะครับ กล่องนี้ยังไม่เข้า ยังไม่เข้า พื้นที่สวนของพี่เขาก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ก็เป็นสระแต่สระไม่มีน้ำ <laughs> สระตรงนี้ไม่มีน้ำแต่ก่อนมีน้ำแต่ว่า ตรงโน้นมีนะครับห่างจากนี้ประมาณสัก สองร้อยเมตรก็มีแหล่งน้ำอยู่นะครับ เราเจอสี่กล่องแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม นะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับเราเจอสี่กล่องแล้วใช่ไหมฮะมามาดูกันต่อนะฮะ ดูต่อดูต่อ เจอสี่กล่องแล้ว อ้าวโอ้โหตรงนี้ ท่านผู้ชมกล่องที่ห้านี่รังรังไม้อัดก็เข้าครับท่านผู้ชม เนี่ย รังไม้อัดกล่องไม้อัดนะฮะ นี่ไม้อัดก็เข้า กล่องที่ห้า เราเจอห้ากล่องแล้วนะครับ มาโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าของเขา <laughs> กล่องที่ห้า มาดูกันต่อดูกันต่อนะฮะก็ทำแบบนี้ครับเอาง่ายๆนะครับกล่องที่ห้ากล่องที่หกครับโอ้มีต่อมีต่อมารังควานด้วย กล่องที่หก อ่ากล่องที่หกนะครับ โอ้พื้นที่ที่แถบนี้ยังมีต่ออยู่นะฮะ กล่องที่หก ต่อนี้ก็เป็นศัตรูตัวฉกาจอีกประการหนึ่งของผึ้งนะครับกล่องที่หก กล่องนี้เข้าหรือเปล่า เนี่ยพี่เขาก็ทำง่ายๆนี่กล่องที่เจ็ดก็เข้าเห็นไหมฮะ เนี่ยกล่องไม้อัดรังไม้อัดกล่องที่เจ็ด ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมกล่องที่เจ็ด โอ้ กล่องที่เจ็ดตรงนู้นกล่องที่แปดก็เข้าเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะกล่องที่แปดก็เข้าข้างล่างนู้นนะฮะไม่ไม่ลงไปแล้วนะฮะ อยู่ตรงนี้ก็เห็นอยู่นะฮะกล่องที่แปดแล้วนะครับเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะครับว่าพี่เขาตั้งไว้มันมันเข้าเยอะไหมนะครับ โทรหาแล้วเจ้าของเขาไม่อยู่เจอเจอแปดกล่องละปะ เดี๋ยวมาดูบริเวณแถบนี้อีก ที่เขาเหมาะจริงๆนะฮะ ผึ้งเนี่ยนะครับผึ้งโพรงป่าเนี่ยถ้าหากว่า บริเวณไหนที่ เราล่อไว้ผึ้งเข้ามาอยู่แล้วเขาก็จะพากันมาอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับเพราะว่าผึ้งเองก็เป็นสัตว์สังคมครับท่านผู้ชม ผึ้งเป็นสัตว์สังคมที่ มีผึ้งอาศัยอยู่เขาก็จะมาอยู่ด้วยกันนะครับ แปดกล่องแล้วใช่ไหมฮะเราเจอ คร่าวๆนะครับเราเดินพาท่านผู้ชมเดินมาดูเจอแปดกล่องแล้วเนี่ยเขาก็ทำง่ายๆกล่องนี้ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้านะฮะ แปดกล่องแล้วนี่พี่เขาก็ทำเป็นเพิงแบบนี้ นะฮะ นะฮะ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น อ่ากล่องนี้ก็เข้าแล้วกล่องที่เก้า เห็นไหมฮะกล่องที่เก้าครับท่านผู้ชม นี่ กล่องที่เก้า นะครับ กล่องที่เก้าไปดูต่อไปครับดูต่อไปเก้ากล่องแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าแถบนี้พี่เขาตั้งไว้ตรงไหนอีกนะฮะ เนี่ยทำแบบ ชอบแบบไหนโอ้กล่องที่สิบกล่องที่สิบเจอแล้วเจอแล้ว นี่ เห็นไหมฮะ กล่องที่สิบนะครับ นี่ และกล่องที่สิบเอ็ดก็อยู่ตรงนี้ กล่องที่สิบเอ็ดโอ้กล่องที่สิบสองด้วย <laughs> นี่ เห็นไหมฮะ นี่ กล่องที่สิบเอ็ด และกล่องที่สิบสอง นะครับกล่องที่สิบสองก็อยู่ตรงโน้น นะ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับใครชอบแบบไหนนะฮะ ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น นี่การเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับง่ายๆง่ายๆทำแบบง่ายๆ ทำเอาตามสะดวกเลยนะครับใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น อ่า ทำเท่าไหร่เท่าไหร่เจอสิบสองกล่องใช่ไหมฮะสิบสองกล่องสิบสองรังสิบสองโพรงนะครับ ผึ้งโพรงป่าการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าเป็นการ อนุรักษ์พันธุ์ผึ้งด้วยเป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับถ้าหากว่าพื้นที่นี้ไม่มีการเผาป่าไม่มีการใช้สารเคมี ป่ายังเป็นป่าและมีแหล่งน้ำผึ้งโพรงป่าก็จะ มาทำรังมาอาศัยอยู่ในรังที่เราล่อไว้ก็จะทำให้เราได้ผลผลิตจากน้องผึ้งนะครับสามารถทำให้คนอยู่กับป่าได้อย่างสมดุลและยั่งยืนนะครับ น้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่า ผึ้ง ก็พึ่งพาอาศัยป่าเช่นเดียวกันเราก็อาศัย รายได้จากการขาย น้ำผึ้งนะครับเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์และผึ้งและความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโอเควันนี้ก็นำสาระเกี่ยวกับการ เลี้ยงผึ้งโพรงป่า มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้พบกันในเพียงเท่านี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับผม